ขณะนี้คณะของเราบางส่วนได้เข้ามาถึง ดอนเมืองแล้ว เพื่อไปเช็คอินที่ ห้องที่
ไปหาแจ็ค บอกไปบอกแจ็คว่าจะได้มาเที่ยวสบายใจ
นี่ก็คือทีมที่เคยไปเซี่ยงไฮ้ด้วยกัน
เข้ากระบวนการเลยว่าประกาศสบายแล้วจะได้กลับมาสบายใจ
ในนาม
ดีแล้วดีแล้วเที่ยวกัน
นี่คือสายการบินที่เราจะบินไปเกาหลีประมาณเที่ยงคืนวันนี้ ขณะนี้กำลังรอเช็ค อาจารย์กิติพล
ก็เริ่มเดินทางแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็เราไปเที่ยวแดนจังกึมกัน เดี๋ยวจะเอา
<laughs> จะดูแต่ยังกึม
โดยเฉพาะเซมาเอินอุนดองเนี่ย
ครับครับครับ
ต้องเอาเซมาเอินอุนดองมาขยายแนวความคิดในการเรียนการสอนกัน
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับน่าสนใจมากครับ
ครับ นี่ผมเจอท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางฮะท่านพูดอะไรกับพวกเราหน่อยครับท่านอาจารย์เล็ก
ครับ ก็ดีใจครับว่าที่มาเจอชาวราชภัฏด้วยกันโดยบังเอิญไม่ได้เจตนา
ครับเดี๋ยวท่านไปในโครงการอะไรครับ
ผมไปโครงการของ บ้านพี่เมืองน้อง
วันที่เมือง
Sister City
ครับ
ก็คือ จังหวัดลำปางเข้าไปจด ความร่วมมือเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเกาหลี ที่โดยเฉพาะที่เมืองพาจู
ครับ
เมืองพาจูของเกาหลีเป็นเมืองเซรามิก
โอ้
นะครับเป็นเมืองเซรามิกที่ มีคุณลักษณะคล้ายคลึงกับจังหวัดลำปาง
อ๋อจะไปร่วมมือด้านเซรามิกใช่ไหมครับโอ
ครับแต่เท่าที่ผม้ถามจากอาสาสมัครเกาหลีที่มาอยู่กับผมขณะนี้ก็คือเขาบอกว่าเหมือนกับเราจริงแต่รู้สึกความเจริญจะสู้เราไม่ได้
ครับ ครับ <laughs> โอ้ยอท่านในการพอดีหรือเปล่า
จริงๆเพราะก็เลยก็ต้องไปดูเพราะว่าผมก็คิดว่าคราวนี้ก็คงจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา
ครับ ครับ
เผยแพร่และมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งจะเอาประสบการณ์นั้นมาให้พวกเราได้รู้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อย่างน้อยท่านต้องซื้อเซรามิกของเกาหลีมาโชว์หน่อยนะครับ
คิดว่าน่าจะมีโอกาสนะ
น่าจะมีครับครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เล่นไม่เป็น ของป้อมถ่ายธรรมดา ลูกสาวเรียก
<laughs>
ขณะนี้บนเครื่องบิน Korea Airlines เหลือเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงเราจะล่อนลงที่สนามบิน ขณะนี้ผมกำลังบันทึกภาพ อาหารเช้าก่อนจะลงสนามบินอินชอน หลายๆคนกำลังง่วนอยู่กับทานข้าว ขณะนี้พวกเราได้ออกมาจากด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ กำลังยืนรอคณะอยู่ ที่หน้าสนามบิน ครับ
เดี๋ยวจะไปออกเคเบิล
<laughs> นอกจากคณะเรายังมีคณะคนไทยอื่นๆอีกหลายคณะ ที่เดินทางมาพร้อมกันในเที่ยวบิน เที่ยวนี้ประมาณ 400 คน นอกจากนี้ยังมีแรงงานไทยเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศเกาหลีพอสมควร ซึ่งมีแบบฟอร์มเรียบร้อยเป็นชุด ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปัญญาค่ะ
นะครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับอ้าวสรุปหน่อยฮะ <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ เราเดินทางมาด้วยความราบรื่นนะคะ
ครับ
ด้วยสายการบินโคเรียแอร์ไลน์
ครับ
เมื่อตอนเที่ยงคืน
มีทีมมากี่คนฮะ
มีทีมโคเรียแอร์ไลน์นี่ 46 คน
40 นะครับ
แล้วเราจะมี2กลุ่มกลุ่มที่2จะมากับเอเชียนา
ครับ ครับ
อาจจะมาถึงเช้านี้
ครับ
ประมาณสัก9 โมงกว่า ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ย 10 โมงเขาคงออกมาได้
ครับ ครับ แล้ววันนี้ท่านคณบดีจะพาไปไหนก่อนเนี่ย
นะคะ ค่ะวันนี้จะไปดูงานค่ะ ไปดูงาน 2ที่เกี่ยวกับไอทีเดี๋ยวจำไม่ได้ละ
ครับ ไอทีโอ้ถูกใจเลย
อะไรอะ
ชื่ออะไร MMUU เนี่ย
เอ็มฮะ
<laughs> U
ซิมาอัน อะไรอะไร
ชื่อจะจำค่อนข้างยากนะครับครับครับ
ค่ะค่ะจำค่อนข้างยาก แล้วก็ไปที่เซมาอูอุนดงเลยค่ะตอนบ่าย
เซเมอร์ครับอ๋อตอนบ่าย
วันนี้เราจะดูงานวิชาการให้หมดเลย
ครับ ครับ
พรุ่งนี้เราก็จะไปดู
ครับ
ทัศนศึกษาเกี่ยวกับเกาหลี
เท่าที่คณบดีสังเกตนักศึกษาบัณฑิตเนี่ยเป็นไงบ้างฮะเขาพึงพอใจไหม
ค่ะ ก็พอใจค่ะ ดูภาพรวมพอใจ
ครับเดี๋ยวครับ
นะคะแล้วก็ กำลังสดชื่นนะคะเช้านี้ได้กินอาหารอะไรเรียบร้อยค่ะ
ครับกำลังสดชื่น <laughs> อาหารอร่อยไหมบนเครื่องบิน
ก็
<laughs> อ๋อ ไม่ค่อยประทับ
ก็ดูดีดูดี
กี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าเป็นเกรดเนี่ย
<laughs> ถ้าอาหารของตัวเองตอนเช้าๆก็ต้องต้มเลือดอะค่ะ
แล้วครับโอ้
ที่นี่ไม่มีเลือด
เล็งเลือดหมู
<laughs> ที่นี่จะเป็นปลา
ครับปลาทอดนะ
ทอดปลา อะไรอะปลาอบนะคะปลาอบมะเขือเทศ
ครับ ครับปลาอบ ครับ
เนี่ยนะคะแล้วก็เศษของผลไม้
ครับ แล้วก็ตามด้วยกาแฟ
กาแฟใสๆ
ครับ
ดูดีมากเลย
ครับขอบคุณท่านคณบดีครับครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีตอนเช้า
เจอท่านรองขันชัยยืนยิ้มอยู่อ่ะท่าน ว่าไงบ้างวันนี้
ก็สบายดีครับ
นี่ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามของท่าน
ข้างใน ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะครับเมื่อครั้งแรกนี้พศอะไรท่านจำได้ไหม
ครับ 2002ครับ
2 ปีที่แล้ว
ฮะ2002เหรอฮะ
อ่ะโอ๊ยไม่ใช่ 2 ปีที่แล
แล้วโอ้โหนานแล้วพี่
อ๋อไม่ใช่ 2 ปีที่แล้ว
้ว
เอา 2 ปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมา
ปี 47ปี 47
อะไรตะกี้
เปลี่ยนแปลงไหม
ก็สนามบินก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะเดี๋ยวท่านจะออกไปดูว่ามันมีเปลี่ยนแปลงข้างนอกหรือเปล่าครับขอบคุณมากครับ
ครับ ประมาณ12 กว่าๆครับ
ครับ12นะฮะเจอท่านอธิการบดียืนอยู่ท่าน
สวัสดีครับ
ครับครับท่านพูดผ่านเคเบิลหน่อยครับท่านครับเป็นไงครับท่าน อธิการบดี
ก็ เรียบร้อยดีครับเดินทาง
นี่ท่านมาครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้
มาครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะครับ
ครั้งแรกมากับนักศึกษาเอกบริหารการศึกษา
ครับ
ศูนย์อำเภอรองครับ
ปี45 นะฮะ
เมื่ อ 2-3 ปีที่แล้วครับ
ครับ ครับครับ แล้วเปลี่ยนแปลงอะไรไหมท่านอธิการบดีครับ
ก็เปลี่ยนแปลงคนที่มาด้วยครับ
เดี๋ยวคนที่มาด้วยอยู่ไหนไม่คนที่มาด้วยไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ไม่ใช่ฮะหมายถึง
อ๋อนักศึกษานะครับอ๋อ
นักศึกษา
ครับครับ
แต่ คนที่มาด้วยกับผมข้างๆผมนี่ยังคนเดิมครับ
ครับ ท่านอาจารย์ฝากความหวังในทริปนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็คิดว่ากลุ่มที่มาเนี่ยจะได้ดูโครงการพัฒนา ของ เกาหลีนะครับโดยเฉพาะโครงการพัฒนาชนบท
ครับ ครับ
ที่ มีรูปแบบ การพัฒนาที่ ทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในเกาหลี
ครับ
เป็นโครงการที่ ประมาณ 45 ปีมาแล้วนะครับสำหรับโครงการ
ครับ ที่ทำให้ประเทศเกาหลีเจริญขึ้น
แซมอน แซม อะไรแซมอน
แซมมันดูออง แซม
แซมาอุน
เดี๋ยวอาจารย์จรูน
แซ
ชื่ออะไรนะโครงการ
มาอุนดอนแซมาอุนดอง
แซมมันดูอองดูยอง ครับ
ก็ เป็นแนวคิดที่ผมคิดว่าประเทศไทยน่าจะนำไปใช้
ครับ
แล้วก็มี ต่างประเทศจำนวนมากที่มาดูงานทั้งรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
ตอนที่เขาจะทำโครงการนี้ประเทศไทยมีโครงการพัฒนาชนบทแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ไปดูงานเรา
อ๋อ
นะ สมัยเกาหลีเพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆแล้วตอนนี้ของเขาเจริญก้าวหน้าดีของเราล้มไปหลายตลบแล้ว
ครับ ปรากฏว่า
ก็หวังว่าการมาดูงานคราวนี้จะทำให้
ครับ ครับ
ผู้บริหารของ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยจะได้นำไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาพื้นที่ของตัวเอง
ครับ ครับ ครับขอบคุณท่านอธิการบดีมากครับ
ครับ
นี่คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิชัยหาสมบัติอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ ท่านคณบดีและท่านอธิการบดีครับ
แต่
ประเทศเกาหลีสนามบิน
สนามบินเกาหลี
ไม่ใช่ฮะชื่อ
อินเชิญ
อะไรฮะสนามบินอินชอนนะอินชอน
อินชอน
อินชอน
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
ครับ ครับของสนามบิน
นักศึกษาค่อนข้างตื่นเต้น
ครับครับเดี๋ยวแพนไปให้ดูว่าท่านคณบดีบัณฑิตพูดจริงไหมฮะนี่นักศึกษากำลังยืนยิ้มอยู่นะฮะ
อย่างนี้พร้อมละไป
ครับ โอเคนะครับนี่ท่านอาจารย์ชูศิลป์
พร้อมแล้วค่ะ ไปตามหากระเป๋าหาย
อ๋อเหรอครับเจอไหม เจอแล้ว
ปรากฏว่ามีคนหวังดีเอามาให้แล้ว
โอ้มีคนหวังดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับกำลังเดินออกไปที่รถบัสนะครับ นี่คุณไกด์เรา นี่ท่านคำชัยท่านอาจารย์อธิการบดีต้องถือเองนะครับไม่มีใครแล้วครับ เนื่องจากว่ามาต่างประเทศทุกคนต้องช่วยตัวเองหมด ท่านอาจารย์ชูศิลป์นะครับ นี่ไกด์สาวของเรานะครับครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเจนี่นะคะ
อ๋อจิวยี่ <laughs> เกาหลีเกาหลีหรือว่าไทยฮะ
ชื่ออังกฤษนะคะ
อ๋อแล้วครับโอเคนะครับท่านคนไทยนะครับ นี่ทีมนักศึกษาป.โทเรานะฮะ บางคนก็ยังสับสนอยู่นะครับกำลังรอ นี่นายกอบต.บ้านแก่งกลอนนะฮะ นี่ลูกศิษย์นะฮะลูกศิษย์ เดี๋ยวค่อยขอชื่อ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศ ทางออก ของสนามบิน นะครับ เป็นสนามบินอินชอนนะภายในนะครับ ในนักศึกษาป.โทนะครับเดินยิ้มเลยนะฮะวันนี้จะช็อปให้ ขณะนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถบัส ผม แผนกล้องให้ท่านเห็นบรรยากาศของสนามบินอินชอนของประเทศเกาหลีนะครับนักศึกษาเดินธรรมดาครับเดี๋ยวผมจะบันทึกภาพ นี่ก็คือกลุ่มนักศึกษาของเรานะฮะ มี การบริการนี่นักศึกษาสาวสองท่านเนี่ยเดี๋ยวต้องจับกล้องหน่อยโอเคนะครับเป็นไงบ้าง สนุกนะครับยังไม่ได้เที่ยวเลยสนุกแล้ว <laughs> โอเคนะครับ <laughs> ครับโอเค
อากาศดีๆนะวันนี้เราเดินทางมาถึงสนามบินอินชอนแล้วนะครับในกรุงโซลนะ